Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500
สวัสดีครับอาร์มกรวิทย์ครับ ก็วันนี้นะครับอาร์มก็มาซ้อมร้องเพลงนะครับ แล้วก็เพื่อเตรียมเข้าห้องอัดนะครับ ในวันอาทิตย์หน้านะครับ โอ้วันนี้ก็ รู้สึกดีมากเลยครับที่รู้สึกว่ามันมีเพลงเป็นของตัวเอง เพราะว่าตอนนี้อาร์มเมื่อก่อนเนี่ยไปร้องเพลงตามงานหรือว่าโชว์ตัวนะครับ ก็ร้องเพลงคนอื่นซะส่วนใหญ่ แต่วันเนี้ยเพลงเนี้ยเพลงแรกที่ชื่อเพลงว่ารักก็ไม่บอกเนี่ยเป็นเพลงที่อาร์มกับน้องเชอรี่นะครับได้ร้องเป็นของตัวเอง ความรู้สึกเหรอครับ ถ้าถามอาร์มก็ โอ้โห สุดยอดอะมันเหมือนฝันที่ตามหามาตั้งนาน มันเหมือนเป็น destiny เป็นพรหมลิขิตซะมากกว่า เพราะว่าอย่างอาร์มเนี่ยเข้ามาในวงการเพราะว่าเล่นละครมาก่อน แล้วอยู่ๆก็ได้มาร้องเพลง แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบตั้งต้นแรกที่อาร์มต้องการที่จะเป็นมันคือศิลปินการเป็นนักร้องนะครับ ความรู้สึกคือมันยิ่งใหญ่มากอาร์มไม่รู้หรอกว่าอาร์มจะดัง หรือเพลงอาร์มจะไปติดชาร์ตที่ไหน หรือใครจะสนใจใครจะรัก หรือใครจะเกลียด อาร์มไม่รู้ แต่วันเนี้ยที่อาร์มทำเนี่ยมันมีความสุขเกินที่จะบอกว่ามันมีความสุขยังไงอาร์มไม่สามารถบอกท่านผู้ชมได้ว่าอาร์มมีความสุขมากแค่ไหน แต่ว่า ทุกครั้งที่อาร์มมาทำงาน อาร์มไม่เคยบ่นเลย ทุกครั้งที่มาซ้อมร้องเพลงหรืออย่างครูกีกีรตินะครับ ให้อาร์มซ้อมร้องเพลง ซ้อมการแสดงหรือว่าไปงาน อาร์มไม่เคยบ่นอาร์มไม่เคยปริปาก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำมาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นอาร์มก็อยากให้ ทุกคนที่ได้ฟังอาร์มนะครับ ฝันอยากทำอะไร อยากเป็นอะไร ทำสิครับ วิ่งชนกับมันสิครับ ปัญหาน่ะจะไปกลัวอะไร ไม่ใช่ว่าคุณอยากเป็นนักร้อง แต่คุณซ้อมร้องเพลงอยู่ในบ้านในห้องน้ำ มันไม่ใช่ครับ คุณต้องออกมา คุณต้องออกมาเผชิญ แบบอาร์มเนี่ยอาร์มพลาดมาเยอะ แต่วันหนึ่งมันก็สำเร็จ ก็คือวันเนี้ย อาร์มคิดว่า อาร์มจะก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม เพราะว่าอาร์มมี Super Model Network แล้วก็ครูกี แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคน ดูแลอาร์มอย่างดี อาร์มจะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง แล้วก็ อาร์มอยากจะฝากให้คุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกคนนะครับ คือที่ จะเป็นแฟนคลับอาร์มหรือว่าคนที่ได้ฟังอาร์มพูดตอนนี้ก็อยากให้ดาวน์โหลดเพลงของอาร์มนะครับ อีกประมาณมกรานะครับ เพลงรักก็ไม่บอก ตอนนี้ก็จะปล่อยคลิปของอาร์มในการซ้อมในการติดตามอาร์มไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500